ลูน่าแมวของเรามันชอบจ้องไปที่มุมมืดหลังตู้ทุกคืน ไม่ว่าจะกี่โมง มันก็จะจ้องอยู่แบบนั้น แรกๆ เราคิดว่ามันคงเห็นอะไรเล็กๆ แต่พอนานวันเข้าท่าทางมันก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ สายตาของมันนิ่งมาก นิ่งจนน่าขนลุก บางทีก็ขู่ฟอๆเหมือนกำลังเตือนใครบางคน เราเคยลองเดินเข้าไปดูนะ แต่ลูน่าจะวิ่งมาหลบข้างหลังเราทันที พร้อมขนพองสู้ จนคืนหนึ่ง เราตื่นมากลางดึก เห็นลูน่ากำลังจ้องเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว เราเริ่มรู้สึกหนาวแปลกๆ เย็นยะเยือกไปทั้งตัว เหมือนมีใครบางคนจ้องกลับมาจากมุมนั้นจริงๆ เราคว้าลูน่ากอดแน่น แล้วรีบเปิดไฟทุกดวงในบ้าน เราไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองอีกเลย ลูน่ามันรู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น และยังคงอยู่ ผู้สนับสนุน KM Social เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง